ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้า กราบนมัสการขอโอกาส พระเถรานุเถระ ตลอดทั้งคณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีกับคณะสัตยาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้แสวงหาคุณงามความดีทั้งหลายเพื่อความสบายกับเมื่อลงนั่งอยู่ เพื่อความสบายบ่ให้นอนลงเด้ ให้ลุกขึ้น ให้ลุกขึ้น อาตมามาคิดพอ พหุงเวสรนังยันติ ปัปปตานิวนานิจา อารามโรคเจตยานิมนุสสาพยตจิตามนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วย่อมถือเอา ภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ อันนั้น เพิ่นถือเอาภูเขาเอาป่าไม้เอาอีหยังเป็นสรณะแต่ย่ายเกิ่งเอาเสาเป็นสรณะพอเสียเหลียวไปเบิ่งโลด เจ็บแอวพุ่นน่ะ ไผก็สิมีแอวคือกันเบิ่งตัว เจ็บเป็นแต่เพิ่นบ่ ธรรมดาเนาะยายเนาะ เฒ่าบ่ทันแล้ว สิเฒ่าอีกอยู่ สังขาร สวยแห้งงานก็ลดลาบัดแห่งทุกข์ซ้ำเฒ่าอยากตายทิ่มก่อนง่ายเด้น้อว่าซั่น บ่อยากตายนะยังอยากอยู่ต่ออยู่เพิ่นว่าการที่เฮาได้เข้ามา นับถือพระพุทธศาสนา ญาติโยมในการที่เฮาได้ยินได้ฟังได้ศึกษาในด้านหลักธรรมคำสั่งสอน การเหตุการทำของเฮาบ่ว่าสิเป็นการทำบุญ ทำบุญก็ดีหรือว่าการ ทำบุญแจกเขาหรือว่าทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮาแสวงหาบุญในทางพระพุทธศาสนา บุคคลผู้ที่มีปัญญาบุคคลผู้ที่มีความฉลาดมีความเข้าอกเข้าใจ ก็สิพยายามเฮ็ดแต่แนวที่มันถือ ทรัพย์ของเฮาที่ เสียออกไปให้เกิดประโยชน์หลายที่สุด ก็คือจังทางญาติโยมได้มารวมกันเฮ็ด ยกตัวอย่างทางแม่เกษตรติ๋วความเทิงพ่อโป่งแม่ป้องโอ้พ่อโป่งแม่ป้อง <laughs> มันเดิกมากกับธรรมดาละ ข้างกระไตมันก็บ่ใครดีแน่ ส่วนสิฮอดคิว นี่ยังไข่ได้ได้ขึ้นแต่เว้นอยู่ แต่เว้นของอาตมาดอกตามปกติตีสามกับตีสี่ เทศกับเทศตอนนั้นย่ำมันผู้ฟังเย้าไหม ผู้เทศกับเย้าพ่อกันผู้เทศ ซ้ำกันล่ะสังเกตเบิ่งโลดย่ำผักเข้าเหี่ยวเหี่ยว เอาน้ำไปหดซัวมันสิขึ้น อันมันขึ้นยากกับบ่ปากดอกขันโยมบ่จม เฮ้ย จะมันเหี่ยวคือ คือ อืมพระว่า เจ้าของบ่ไปหดน้ำดู ก็ได้เห็นญาติเห็นโยมได้มารวมกันประพฤติปฏิบัติ ตั้งแต่มือที่แรกมาแม่น้อยแม่เกษตรจิ๋ว บ่ไปทางไหน จังไหนมาทนแท้สันเด้ ย่ำมื้อเช้าก็มาลุกมานั่ง ก็แม่ออกหลายคนน่ะมายายเวทมื้อนั้นแต่ยายเวทอาตมาก็บ่งึดเล่าปานใดดอก แม่นางจังสินางเบิดขึ้นแล้วก็นางได้นางปับลงแล้วบ่มีหม่องสิไป หน้าท้องก็ค่ำ ทางนี้ก็ค่ำรับแล้วก็รับได้สบาย แต่มื้อนี้ส่งสีเอียงเอียงแน่ หากินอยู่น้ำมื้อนี้ล่ะหากินอยู่น้ำร้านถ้ำมื้อนี้ล่ะอาตมา ก็เลยถือว่าเฮาได้เข้ามานับถือพระพุทธศาสนาซอยกันประคับประคองพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือกันนี่ครูบาอาจารย์ที่มาน้ำหลวงตา เสียแนวว่าเป็นสาย สายเพิ่นมาปฏิบัติได้ไปอยู่น้ำเพิ่นอยู่ไปพักอยู่ซื่อๆดอกอยู่สำนักสงฆ์ห้วยตาดเพิ่นก็ตัวคือคืออาจารย์หยังน้อจำชื่อเพิ่นบ่ได้ตอนนั้นไปว่าระวังผีกองกอยเด้อพุ่นน่ะ ระวังผีกองกอย อันอยู่ ห้วยตาดเห็นไหม มานั้นเพิ่นมันซี่บอกพุ่นเด้อท่านนั้นเข้าไปพักอยู่พุ่นน่ะย่างเข้าไปน้ำคลองน่ะนะอันปลาไผ่เพิ่นตัดลอดเป็นปองไป แต่มาก็คอยย่างไปตามธรรมดาครูบาอาจารย์อยู่หันเพิ่นบ่ได้ก้มดอก ตัดไปพอดีพอดีแต่อาตมาสัวสิย่างไปฮอดกุฏจนปวดเอว หุ่นหนีน้ำย่านน้ำท่วมก็เลยหุ่นดีในจังน้อย เพิ่นละว่าเด้นอนกลางคืนต้องระวังดีๆเด้ผีกองกอยน่ะมันสิโจกกินตับกินไตกินไส้กินพุงว่าซั่น ต้องระวังดีๆบัดกุฏิเพิ่นเอาแต่เอาแต่หญ้ามุงซื่อๆแล้วก็ผ้าเขียวยามนั้นก็ม้วนขึ้นผ้าแบบเป็นผ้าเขียวผ้าเขียวแบบหนาๆน่ะ ยามนั้นก็ม้วนขึ้นยามสิจำวัดก็ ปล่อยลงก็เป็นฝาแอ้ม อาตมาก็นอนไปนั่งที่แรกก็เดินจงกรมดอกเพิ่นมีทางเดินจงกรมมุ่งหญ้าอย่างดี เดินจงกรมเพิ่นก็ว่าเด้ขั้นไต่เทียนก็ระวังแม่เด้อหางเทียมันมามันมายางเฮี้ยงข้างว่าซั่น มันเป็นคลองน้ำลงมาจาก เพิ่นว่ามันลงมาจากคูงัวว่าซั่น ผีกองกอย แต่มาก็นอนก็ใส่สติอยู่เด้ระวัง บ่บ่แม่นย้านดอก แต่เว้าซื่อๆนอนคืนนั้นระวังระวัง หนาวก็หนาวแม่ออกเอ้ย เว้าสู่ฟัง บัดตกกลางคืนมาเดึกๆเสียงแล้วบัดนี้ นั่งนอนอยู่ข้างคลองน้ำเนาะ มึงมาบัดใดเนาะมึงมาบัดใดเนาะโคตรเข่าเด้ โคตรเข่าโคตรเข่ามีผาอย่างกระป๋อมว่าเน็บผากระเตียวไว้ซะก่อนย่านมันมาโจก ย่านคือเพิ่นว่านะ แต่เน็บไว้เน็บไว้ ทางหนาวมันทางนอนบ่หลับเนาะ นี่บ่ผีของข่อยมันละห้องจังซี่บ่ซั่นเนาะ โอ้ยสัวสิแจ้งคืนนั้นมันมันทรมานคักอีหลี ไก่ก็ไก่หมูไฟก็บ่มี อยู่บัดอยู่ข้างคลองน้ำเพิ่นว่ามันมาน้ำคลองน้ำเด้ว่าซั่นหลวงตามันยังมายืนยันอีกเด้บัดนี้ จริงๆมีจริงๆมันมาเดินหยอกพระเล่นอยู่ว่าซั่น อือบัดนี้ท่านหลวงตาบ่เว้าอาตมาก็สิบ่อันตกใจปานใด สัวสิแจ้งไม่ออกเอ้ยคืนนั้นอาตมาถือว่าทรมานที่สุดในชีวิต ของการเป็นนักบินเลยเถอะ ไม่ออกมาจากคือบ่นักบิน <laughs> นี่ล่ะนั่งอยู่นี่มีแต่นักบินนั่นนี่ แต่มื้ออื่นคือสิสงสัยสิแม่นแม่นงดสายการบินเด้อมื้ออื่นเด้อ งดสายการบินเพราะว่าเสียนโยมสิถวายสลากพัดจังได๋ก็ต้องนั่งถ่าเอาคักๆล่ะ เอาก็สิแม่นตัวเนาะนั่งถ่าเอาตัวเนาะ อืมบาดโอ้ยสวดแจ้งมาก อาตมาละสำรวจเบิ่งคักๆฟังทางนั้นมันบัดเป็นป่าอ้อยของโยม ฝากกันป่าไผ่ไปเห็นไหมฝากข้องน้ำไป อาตมาก็เลยย่างนำไปเบิ่งมันย่านคักหลายเมื่อคืนนี่ บัดมันหมามันออกลูก หมาน้อยมันหนาวมันหลังเงี้ย ความย่านของคนแม่ออกเอ้ยฟังเสียงหมาน้อยก็บ่ออกอาตมา แง่ แง่อยู่บัดขึ้นโอ้ยสนอก หมาน้อยเอ้ยสนอก มึงมาเห็นในพระย่านเด้ ซ้ำนั่นแม่แม่ออก เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเบิ่งคักๆเด้อสิเฮ็ดหยังก็ได้ เงินของเฮาปัจจัยของเฮาหามาได้ยาก ปูดหัวเล่ากำหัวหญ้าเสือสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมาก หาลางเทื่อเขาเจ้าก็เอาไปซื้อยาพิษ มาเลี้ยงคนมาม่อมคน โยมสังเกตเบิ่งผู้เขาเจ้าเอาวิตามินซีเข้าไปนั่น ย่างก็บ่ใครเที่ยงเด้ ตาก็ไล่ๆเพิ่นน่ะ หยิบหยังก็บ่ใครถือ เศร้าหน้าเศร้าหลังปานพ่อใหญ่ซาลี่อยู่ทางไหนล่ะ ตาแล้ว <laughs> แวะอยู่นำผู้นี่ล่ะอาตมา เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาได้เข้ามาศึกษาในด้านหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ให้เฮาเป็นผู้ที่ฉลาด เพิ่นก็ยังว่าหั่นเด้ย่านหลายเด้ย่านเป็นไส้หลังหลา บ่หมานป่าถือแต่เตา ไปยามยามมื้อเช้าคำพ่อว่าแม่นโพน เห็นโน่นๆมีแต่หญ้าทางหน้าไส้มีแต่ยุงหากไผ่ ค่ำเข้าไปในในปัดแห่งยุงคือกุ้งสิแจนดี ว่าแม่นโยมเข้าใจคักอยู่ มันย่ำไปเฮ็ดบุญหั่นนะ หานังเถื่อ มองสิได้บุญได้อยู่ดอกแต่มันบ่หลายบ่คุ้มค่า มันย่ำถวายหมอลำถวายตังอาญา มันย่ำให้พระยังให้แอแง เถียงกันพร้อมเด้ย่ำเอาใส่ซองถวายพระ จูงแขนเมียเขาในเฮียนใช้เท่าไหร่ล่ะเท่า ใช้ยี่สิบบาทเท่านั้นน่ะ ไอ้นี่อย่างมันกับแพงใช้ร้อยหนึ่งซะผู้ผัวต่อรองผู้เมียยี่สิบผู้ผัวร้อยยี่สิบร้อย เอาไปเอามาผู้เมียเถียงบ่สู้เฮ้ยกระสันใส่แม่มันสองร้อยโลดว่าสัน พระก็หนหวยมันไปหลวงพ่อกลับวัดจะเอาของแม่มันถอกบุญ มันยากไร นี่หยังก็ยาก สิได้เงินก็ยาก โอ้ย แต่อันญาติโยมบ้านเฮาบ่เป็นดอกมีแต่ผู้ฉลาด ถวายพระก็ถวายหลายอยู่ดอกเอาน้ำลายติดซ่องจดหมายจัดให้ดี ย่านมันเล็ดลอดออกมา โอ้ยสนุก เพิ่นก็ยังว่าเฮาไปถือเอา ภูเขาเอาต้นไม้เอาสิ่งต่างๆที่คน บ่ใครฉลาดนะ กันสิว่าคนโง่คนสิเครียดคนฉลาดหน่อยซะเนาะเว้าแบบ ทางนั้นเครื่องนึงทางนี้เครื่องนึง นางเจ้าก็ไปกราบไปเบิดนะ แนวคิดว่าจะสิพาเจ้าของพ้นทุกข์ มันบ่พ้นทุกข์แม่ออกแต่การที่เฮาเข้ามาถือ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทองดีดีพากันว่าได้โคกโคกไม่ออกก็ว่าได้ย้ายความก็จักสิว่าได้น้ำมูอยู่กับพ่อจักเนาะ เบอร์เท่าไหร่บุ๊เบอร์ห้าสิบแล้วเราเบอร์ฉลากกระพัดลูกมาสิมาเอาน้ำหมูเซย อันนี้กับคนหนองบัวคือกันนี่ อันนี้กับคนหนองบัวเรียนอยู่ราชภัฏ มาบวชเด้อ มาบวชจะข้าวซอยกันอันหลวงพี่เบอร์ยี่สิบก็มาเด้อ เป็นทะลุ่งอยู่ ซอยกัน การที่เฮาได้เข้ามาถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งเป็นสรณะถือแท้อยู่บ่แม่ออก ถือแท้อยู่บ่ถามเบิ่งคักๆเฮาได้เข้ามาสนสามห่มโพธิ์สี หากสิมีความสุขอยู่เย็นไปหน้า สามห่มโพธิ์สีก็คือห่มของคุณพระพุทธห่มของคุณพระธรรมห่มของคุณพระสงฆ์ แล้วก็ได้ ศึกษา เรื่องอริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีอันใดแน่ทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่บ่ นั่งอยู่นี่ก็ทุกข์พอแห้งแล้ว ทางคนก็ง่อยหลายเทียแล้ว ง่อยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ นั่งไปนั่งมาปวดขาแล้วก็เหยียดออก เหยียดพอสมมาภาควรอยากอายเพิ่นก็ก่อขึ้นมา ก่อขึ้นมานั่งข้าวหนึ่งก็ปวดอีก ปวดก็เหยียดออกเอาไปมาทนบ่ไหว ลูกเรียบว่า จักยางไปยังไง ทางคนก็ลูกออกไปนี่ละไปหาน้ำห้อนอยู่ใกล้ๆจักอยากบ่อยากเด้ ก็ฮู้จักอยู่แล้วน้ำห้อนส่วนที่อันฉันได้เนาะนางเป้าอยู่หั่นน่ะ ถ้าลังเทียจนเย็น ก็ยังบ่จิบอยู่เป็นหยังเพิ่นยังค่อยออกไปเพิ่นอยากปลดเปลื้องความทุกข์ อยากให้มันเศร้าปวดน่ะนะ เรื่องของความทุกข์เราหาเหตุได้บัดนี้สมุทัยเหตุมันมาจากใดก็เหตุย้อนเฮานางโดนนี่แล้วนะ นางโดนก็เลยลุกออกไปลองเบิ่ง ลุกออกไปเออส้มสีไข่ๆเข้ามาใหม่เข้ามาบัดนี้มันบ่ปวดซื่อๆมันง่วงพร้อม ง่วงเราเฮ็ดจังไดได้ผ้าห่มเข้ามานำ ผ้าห่มเข้ามาบ่ห่มเด้ผ้าห่ม ป้อมดีๆผ้าห่มน่วมเอามาวางไว้ทางหน้าหมูกลงใส่ สุดยอดแนวออกเฮา เบิ่งสังเกตได้เกิ่งแล้วได้ฮอดหมอนขีดมานำ หมอนขีดนั่นบ่หมุนเด้ บ่ใส่หัวนี่หมุนเพราะว่าหัวเราพิงเสา เรามาไว้แต่ให้หัวเข่าหมุน ติ โอ้อันนั้น ตอนนี้ตอนนี้เราพอท่านได้เอาหมอนเป็นที่เพิงอีกจักหน่อยก็เสียหมอนเป็นที่เพิง ทุกเหตุของมันนั่นมาจากไหนอันนี้อันนี้เฮามองเบิ่งเฉพาะเหตุ เหตุที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเฮาบ่ได้มองกลับขึ้นไปถึงว่าทุกข์ มันมาจากไหน ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์ ทุกข์ มาจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายแล้วก็อันที่สามนิโรธ นิโรธพระอาจารย์สมภพเพิ่นแปลว่าหนีโรธ หนี <laughs> บ่ได้บอกแม่ออกหนีเด้ อันนี้อาตมาว่าเข้ามาโลด อันนี้โลดก็คือ มองที่บ่ให้มี กิเลสบ่มีตัณหามาค้างอยู่คือกันกับใบบัว แม่ออกสังเกตบ่ใบบัวเวลาน้ำหยดลงไป น้ำมันสิไหลลิดๆๆๆอยู่ในใบบัวบ่เกาะ เหตุจังใด ความทุกข์กิเลสตัณหาความอยากต่างๆจังค่อยสิบ่ค้าง ก็ด้วยการประพฤติ ตามมรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตามมรรค มรรคมีจักองค์บัดนี้ เว้าอย่างรวดเร็วเด้เพราะเว้ามาก ใกล้สิพอยี่สิบนาทีแล้วไหม มรรคมีจักองค์แม่ออก หนึ่ง มรรคเห็น สอง อหย่าง หนึ่งสัมมาทิฏฐิเห็นชอบเฮาเห็นชอบอยู่บอกแม่ออก เห็นชอบคือว่าหาลางคนชอบเห็นเนาะ ความเห็นชอบเห็นว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีบุญคุณพ่อบุญคุณแม่มีการที่เฮามาเฮ็ดจังซี่ <coughs> นั่นหมามันก็มักนอนอาสนะเด้น่ะ สังเกต <coughs> บักตูบซื่อมัน ดัดจริตเจ๋งๆพออยู่น้ำกันมา ทำท่าว่าสิยกมือขึ้นใส่มันห้องรัดหรอแม่ อาตมาบ่อยากห้องบ่บ่บ่อยากสอนมันดอกยันไม่ออกว่าคือเฮ็ดคือแต่ปฏิวานะ ขั้นมหาโชคแล้วจะคอยว่าได้คือ บ่เชื่อถ้าถ้าเราเขาจัดรายการบอกแล้วว่าให้ฟังก็ได้เด้อเสียงหมาบักตูบห้อง เห็นชอบความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเฮาเห็นว่าเฮามาประพฤติปฏิบัติจังซี่ เฮาก็ย่อมได้ได้ความสงบเกิดขึ้นในจิตในใจของเฮาสงบบ่ไม่ออก สงบคักอยู่อาตมาเบิ่งผุนฮอดผ้าคลุมไว้ จักสงบบ่สงบผุนไม่ออกเลาะมุมเหมือนข้างด้านถ้ำทางผุนไปหลายแล้ว ไปยาดอกเพิ่นมักไปไปสู่ที่ชอบที่ชอบซะ เฮาชอบไปมองอันที่สองสัมมาสังกัปโป ความอีหยัง ไม่ออกแปลว่าหยัง ความดำริชอบ ดำริ ว่าสิเฮ็ดจังใด หาลางคนตั้งใจไว้เด้ สิไปเอาน้ำเพิ่นคักๆสิไปเอาแขนแขนคืนสุดท้าย สิไปเอาน้ำเพิ่นคักๆไปแขนแขนละคืนสุดท้ายคืนวันที่ยี่สิบสี่นี่หางคนก็ว่าสิมาตั้งใจมานั่งฟังเทศน์คักๆตั้งใจสิมานั่งฟังเทศน์เบิดคืน บ่หลับ แต่หาลางคนก็ตั้งใจว่าสิมานอนฟังเทศน์เบิดคืนคือกัน เอาโลดมักตราท่าใดก็เอาโลดไม่ออก ว่าจะได้มาอยู่ล้านถ้ำน้ำกัน อาตมาขั้นลงไปนี่อาตมาก็สิเอากล้องไปหาเก็บภาพไว้ ยามนั้น <laughs> ถ้าไม่ออกนอนฟังเทศน์ แล้วอันที่สาม สัมมา สัมสัมสัมมาวาจาเนาะอันที่สาม พูดจาชอบ เฮาเว้า พูดจาชอบฮึ แม่นอยู่บ่แม่ออก คือยายกล่อมยางมา ตับ บ่แม่นเบอร์ของเรา ทางคนก็ชอบพูดซื่อๆเด้ อันเขาว่าอันว่าอันนี่หยังก็อันคำพกา ไม่ออกนั่ง อาตมายางไปเบิ่งมือแล้วกีกกีกกีกอยู่จังซี่ ดีอยู่แล้วบ่ไปหยุมผู้อื่น ลักษณะของ การทนบ่ได้ที่เขามาเว้า แบบเว้าดูถูกศาสนาเว้าดูถูกสิ่งที่เฮาเคารพหวงแหน เฮาก็ รับบ่ได้ แต่หาลางคนก็รับบ่ได้อดบ่ได้คือกันก็เลยแสดงออกมา ก็บ่เป็นหยังดอกแสดงอยู่นี่บ่ไปหยิกผู้อื่นบ่ไปหยุมผู้อื่นเว้า ซื่อๆหางคนก็ มักเว้าอยู่ หางคนก็เบรกบ่อยู่ได้เว้าไป หาลางเทื่อก็จน ยามพระไปบิณฑบาตก็ยังเว้าอยู่ไม่ออก หาลางเทื่อก็ยังถามพระเนาะ พระย่างไปบิณฑบาตไม่ออกถามเด้ ชักเพิ่นได้คิดหรือบ่ได้คิดพระย่างไปดีๆนี่แหมล่ะจังได๋ เราคิดจังได๋เราจะค่อยมาถาม ครูบาอาจารย์ แม่นฝันหยังแน่น้อเพิ่นว่า พระย่างบิณฑบาตนั่นแหมยังถามว่าแม่นฝันหยังแน่น้อเพิ่นน่ะ เทิงย่างเทิงฝันคิดเบิ่ง ว่าสิไปลักษณะจังใดไม่ออก ย่างไปนำฝันไปนำ อาตมาว่าบาทกับกดอ้วนบาทกับอันพระนี่บ่ไปนำกันดอก เพราะว่าสิเตะต่อล่มก่อน แล้วก็ต่อมาเอา ข้ามไปรวดเร็วเนาะบัดมือรุ่นมีโอกาสจังค่อยเสียอธิบายไม่ไกลสิเบิดเวลาแล้วอันต่อมาแม่นนี่หยังสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบ เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานทุกมื้อนี่ ชอบบ่ เพิ่นว่าไปเฮ็ดอีหยังแน่แม่ออกเกี่ยวบักทั่วกับไข่อยู่ดอกเนาะแม่บ่อยเนาะ มื้อนี้เฮ็ดจังได มื้ออื่นจักสิไปเกี่ยวได้บ่เกี่ยวได้ ไปฮอดก็ ฝากเกี่ยวไว้หั่นน่ะไว้ข้างโพ้นน่ะนอนลี่น้ำข้างโพ้นโพ้นโอ้ข้างโพ้นว่าซั่น อาจเปิดวิทยุไว้ให้วิทยุกล่อม การทำการงานของเฮาชอบหาลังเทื่อเฮาไปเฮ็ดอีหยังการงานของเฮาการงานของคนหาลังเทื่อเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนก็มี หาลังเทื่อหากิน บนความทุกข์ของผู้อื่นแต่ญาติธรรมของเฮาบ่เป็นคือจังแม่ เอ้าคิดไปคิดมาลืมชื่อนำแม่หยังก็เฮืออยู่ภูกระดึงคือแม่ แม่หวาน คนมาซื้อเหล้าจังซี่ แล้วก็ยังว่าอายุฮอดไปเราก็ยังว่าบอกกัน พอออกพอบ้านเรา เออเพิ่นก็ มีคุณธรรมบ่คิดว่าแต่อยากได้อย่างเดียวเนาะ การค้าการขายของเฮาหาลางเทื่อการค้าการขายก็ เฮาก็เบิ่งสมมาภาควรเอาเพิ่นก็ฟัง เปิดวิทยุฟังยามเพิ่นโทรเข้ามาคุยกับพระอาจารย์ก็ฟังญาติธรรมที่โทรเข้ามาคุยกับพระอาจารย์ก็ พยายามเปิดวิทยุฟังอยู่หาลางคนก็โทรเข้ามาก็เว้าดีดีหางคนเข้ามาก็ โทรเข้ามาก็ฟังอยู่ โทรมาบอกซ้ำนี่ก็เอาเด้ ก็ดีก็ถือว่ายังให้กำลังใจกัน ถ้ามีแต่ฟังแล้วบ่โทรเข้ามาจักเที่ยหาลางเที่ยก็เลยบ่ฮู้จักว่าผู้ใดฟังอยู่แน่ผู้จัดรายการก็เลยเอาไปเอามากันโอ้จะมีผู้ฟังบ่มีผู้ฟังก็เลยหาลางเที่ยขี้คร้านจัดก็มีอันว่าแต่ญาติธรรมเฮาว่าแต่เปิดสายรับจังซี่โทรเข้ามาวุ่นวันวุ่นวันเป็นแต่มีกำลังใจ เบิดสู่บ้านเบิดสู่เมืองน่ะบัดนี้กลับขึ้นไปผู้ใดบ่เคยโทรก็โทรซะเด้อไม่ออกเด้อแต่กับเพิ่นก็ว่าเขายากยากโทรเขายากยากมาก็แม่นตัวมันจอกันอยู่จอกันจอกันจอกันอยู่เนาะแล้วแต่บุญผู้ใดสิถึงดอกมอง ผู้ผู้ใดบ่ขี้คร้านกดผู้นั้นก็ได้ ใครขี้คร้านกดก็บ่ได้โทรเที่ยนึงสองเที่ยว่างไปก็บ่ได้เข้ากดค่าอยู่หั่นแหละเอ้ามันตัดเที่ยนี่ก็กดซ้ำเข้าไปใหม่กดซ้ำเข้าไปใหม่อยู่หั่นสิบ่แม่นที่ของเฮาจักเทื่อบ่ เอาอันต่อไปอีหยังหึ แม่ออก สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบเฮาเลี้ยงชีวิตของเฮา เลี้ยงชอบอยู่บ่ทุกมื้อนี่ แม่ออกยายเกิ้งกับยายเกียม เอาหยังเลี้ยงเจ้าของแน่ เอาอีมั่งสกปรกจัง <laughs> เขี่ยวหมาก ทางพวกพ่อออกกับบัดนี่อีมั่งควรออกดังเด้ก็บ่แม่นแต่พ่อออกดอก พระก็คือกัน ทางคนก็เอาอีหยังเข้าไปใส่ร่างกายของเฮาเอา โอ้เหลือเหลืออีกสี่นาทีอยู่พระอาจารย์ เอา เลี้ยงชีวิตชอบเฮา ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตของเฮาโดยการบ่ไปเบียดเบียนผู้อื่นบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม่นอยู่บอกให้แม่ออก ก็สิแม่นซะเนาะพระอาจารย์บอกสรุปแล้วอันต่อมาแม่นอีหยังบัดนี้มันสิบ่จบได้นี่สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ ภาคเพียรในการที่สิออกมาสร้างคุณงามความดีไม่เห็นไม่ออกเดินจงกรมอยู่นี่แม่นอันนี้บันไดกะคอย อาตมาเห็นย้ายมายาง <laughs> ซาโซ่โซ่มไว้ตั้งที่แท้ว่าโซ่มดอกแล้วเสียไว้ทีละแต่มันฟองลง ก็เลยคือโซ่มซื่อๆเอาต่อมาสัมมาสติความระลึกชอบ ระลึกชอบ คือจังเฮานั่งสมาธินะ นั่งสมาธิตั้งสติจับอยู่กับลมหายใจอันสุดท้าย สัมมา สมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ฝากไว้สำนีสะก่อนเวลาเบิดเบิดเวลาสรุปก่อนเด้อบาดนี้ตั้งแต่ที่แรกเว้าขึ้นมาก็คือเฮาเข้ามาเอาคุณพระพุทธเอาคุณพระธรรมเอาคุณพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งให้คิดเบิ่งเห็นอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคโดยการประพฤติตามมรรคมีองค์แปดที่เว้ามาแบบบ่ได้อธิบายเวลาสั้นเกินไปเพราะฉะนั้นก็ถือว่าขอฝากญาติฝากโยมฝากญาติฝากโยมเทิงที่นั่งฟังแล้วก็นอนฟัง เทิงที่หลับแล้วก็บ่หลับหาลางคนนั่งฟังอยู่กับหาลางเทื่อก็หลับไปนำเด้ หลับไปนำหาลางเทื่อก็บ่หลับดอกนั่งฟังตั้งใจฟังแต่ก็มันก็เบอเบอไปนำจับใจความได้บ่ได้แน่ก็ถือว่าการที่เฮาได้มาภาคมาเพียรได้มาอดมาทนอยู่จังสี่ก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาร่วมกันประพฤติปฏิบัติตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดคืนสุดท้ายก็ขอให้บุญกุศลคุณงามความดีในส่วนนี้มาเป็นปัตตบะเดชะพรวปัจจัยให้เทิงครูบาอาจารย์ที่ เดินทางมาประพฤติพุทธานวิธีพร้อมทั้งญาติทั้งโยมที่มาประพฤติปฏิบัติร่วมกัน ในงานบุญอยู่ปริวาสกรรมในเทื่อนี้ก็ขอให้ เห็น ธรรมที่บ่ท่านได้เห็นเห็นบรรลุธรรมที่บ่ท่านได้บรรลุแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญในทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพทั้งความรักความอบอุ่นความเข้าใจสำหรับพระบ่มีครอบครัวสำหรับโยมมีครอบครัวให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอ